Music Arms.
อ่ะสวัสดีครับผมกลับมาเจอกันกับพวกเราอีกแล้วในช่วงรีวิวสินค้านะครับ
สวัสดีครับ ครับผม
วันนี้ผมไก่ Musicarms
ครับผมปืน Musicarms ครับ
เย้วันนี้นะครับเรามี Fender
อ่า Fender
สัญชาติญี่ปุ่น
ครับผมเออ
เอ้ยเราชอบอยู่แล้วว่าเรื่อง
อ๋อสัญชาตินี้เราชอบอยู่แล้วเออบ้านเมืองเขาสวยดีเออ
ญี่ปุ่นเนี่ยนะ ครับสะอาดดีบ้านเมืองสะอาดขาวด้วย
สะอาดดี ขาวด้วยโอ้โห
หมายถึงแบบว่าอวบด้วย
อวบ เอ้ยพวกของกินอะไรเขาให้เยอะเออ
ของกินกุ้งเขาติดกับทะเลไง
โอเค
อาหารทะเลปลาตัว
เออปลาตัวใหญ่เออ
ใหญ่ๆบ้านเมืองเขาขาวสะอาด
ครับผมเออ
นะครับก็ดูก็ดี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 นะก็ดี
ก็ดี ดีดีครับ
โอเค อ่าวันนี้นะครับเราอยู่กับ Fender Traditional หกสิบ Stratocaster นะครับนี่เลยฮะ
อ่าฮะ อือหือ
ว้าว
สวยเลย
ตัวนี้เป็นสัญชาติ Japan
ครับผม
ราคาอยู่ที่ สองหมื่น ปลายๆ
อือหือ
ซึ่งตัวนี้มันจะเขาเรียกว่าอะไรมันจะคล้ายๆกับ Fender ยุคปี หกสิบอ่า
หกศูนย์ อ่า
คล้ายๆกับพวก
ก็คือชื่อมันก็บอกแล้ว Traditional หกศูนย์อ่า
ใช่ครับ ใช่ครับผมคือทุกอย่างดีไซน์ออกมาคล้ายๆแบบว่าย้อนยุคไปเลย
ครับผม อ่าย้อนยุคไปเลย
ใช่ครับผมตัวนี้ราคาอยู่ที่
ครับผม
สองหมื่น ปลายๆถืออยู่ในมือผมจะเป็นสี Sunburst
รถครับผม
ส่วนของพี่ปืนจะเป็นสีแดง
สีแดง
นะครับผมสวยดีฮะ
ครับผม สวย
มันแบบสีมันดูโบราณดีอะนะครับ
อือฮึอ่าดูจากสีคอสีอะไรเขาทำให้มันเหมือนเหมือนเก่านะแต่จริงๆไม่ได้เก่านะ
ใช่ครับ อันนี้ใหม่ๆนะฮะเราไม่ได้ซื้อมือสองจากคลองถมมานะฮะ
ใหม่ๆนะครับ ครับผม
ไม่ใช่นะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาว่าด้วยเรื่องสเปคกันดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าอะไรมันถึงดูวินเทจอะไรมันถึงเป็น
ครับผม
traditional หกสิบ
ครับ
นะครับเริ่มจากไม้ body ก่อนแล้วกันนะครับ
ครับผม
น้ำหนัก กำลังดีเลยพี่
อือฮึ
มาจากเอ้ยทำมาจากไม้ Alder
ครับผม
นะครับ Alder นะฮะ สวยงามมากครับ
อืม
ตัวนี้ต้องขอบอกว่าเป็น Alder ที่น้ำหนักค่อนข้าง
ค่อนข้างหนักเหมือนกัน
ค่อนข้างหนักอยู่นะ
<laughs> ค่อนข้างหนักเหมือนกัน
นะครับ เออนะฮะแล้วก็เคลือบแลกเกอร์นะครับ
ครับผม
แล้วก็คอด้านหลังนะครับจะเป็นไม้เมเปิล
อืม
นะครับพี่
เมเปิลแต่จะจะจะทำสีให้มันดูแบบเหลืองๆเก่าๆหน่อยอ่า
เก่าๆหน่อยเออนะครับ คอตัวนี้จะเป็น U shape
อือฮึ
ตามสไตล์วินเทจ
ครับผม
ครับผมก็คือแบบว่าปกติเราเราจะเห็นคอ Fender มันจะแบบกึ่งกึ่ง U กึ่ง V
ครับผม
ใช้นี่เป็น U shape ไปเลยนะครับค่อนข้างอ้วนนิดนึงแต่ว่าจับถนัดมือดิ
ครับผม อือฮึ อืมก็บอกแล้วว่าอวบอวบอ่า
อวบๆนะครับ
คออวบๆนี่เองที่ไหนได้ <laughs> ครับผม
อวบๆนะนี่นี่คออวบนะครับผมนะฮะคิดลึกเลยแล้วก็ fingerboard นะครับจะเป็นไม้ rosewood
ครับจะเป็น rosewood เลย
นะครับเป็น rosewood นะครับยี่สิบเอ็ด fret
ครับผมอ่า
โอ้โหนี่ฮะ
ยี่สิบเอ็ดก็นะวินเทจก็ต้องยี่สิบเอ็ดอ่ะ
ใช่ครับพี่ดูแบบแล้ว dot เริ่มเลยนะ
อือฮึ
นะครับแล้วก็ nut จะทำมาจากกระดูกนะครับ
ครับผม
นะฮะลูกบิดโอ้โหสวยงามมากนะครับ นะเป็นแบบวินเทจเลยนะครับประทับตา
อือฮึ ครับผม
Fender Japan
ครับผม อือฮึ
นะครับประเทศนี้แบบ งานขึ้นขึ้นชื่อเรื่องงานงานเขาละเอียดมาก
ครับผม งานเขาละเอียดครับ
เป็นประเทศที่งานดีมากนะประเทศนี้งานดีมากนะครับหมายถึงแบบเขาประณีตดี
<laughs> ดีจริง ทุกอย่างเออทุกอย่างกีตงกีตาร์แบบอุปกรณ์ที่มาจากทางนู้นมันก็งานดีทั้งนั้น
อ่า อะไรที่มา Made in Japan นี่งานดีมากนะโดยเฉพาะแถวๆพัดพงเนี่ย
ครับผม
Made in Japan งานดี
ไม่ใช่
<laughs> หมายถึงร้านอาหารแถวนั้นไงเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นเยอะ
<laughs> อ๋อเหรออ๋อ
แถวนั้นคนญี่ปุ่นเยอะ
อ๋อเขาเขานำเข้าของมาจาก
อ่าร้านอาหารญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นอืม
แล้วก็อร่อยดีแถวนั้นอร่อยดีงานดีนะครับมาแล้วเข้าเรื่องกีตาร์กันต่อนะครับโอเคแล้วก็อ่าภาคอิเล็กทรอนิกส์
ครับ
เหมือนที่บอกว่ามันวินเทจตรงนี้แหละนะครับก็คือปิกอัพจะเป็น
อือฮึ
single coil สามตัว
ครับผม
เป็น vintage style
อืม
นะครับเป็นปิกอัพ vintage style เลย single coil สามตัวนะครับ แล้วก็ knob หนึ่ง volume สองโทนห้า selector ห้าทาง
ครับผม
แต่ว่า knob มันจะเป็นสีแบบ เขาเรียกว่าอะไรสีเก่าๆนิดนึงอ่ะ
ครีมครีมหน่อยเออจะจะไม่ถึงกับขาวจั๊วะอืม
ครีมครีม ใช่ครับผม อันนี้เอาครีมครีมนะพี่นะ
ครับผมก็ให้ให้ให้ความรู้สึกดูวินเทจ
โอเค นี่ครับ
ครับผม
แล้วก็มีสติกเกอร์ Made in Japan Traditional นะครับล็อกติดเอาติ๊กเกอร์นี้ออกปุ๊บอ่ะไม่ใช่
ครับผม
Japan แล้ว
อืมฮึ
นะครับเอาติ๊กเกอร์ติด Japan เลย นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราไปร้านนะครับถ้าให้ไม่เห็นติ๊กเกอร์นี้นะฮะ ไม่ใช่ Japan
ครับผม
นะครับถึงแม้ว่าอ่านดูข้างหลัง Japan อย่าไปเชื่อดูติ๊กเกอร์ติ๊กดูตรงติ๊กเกอร์นี้
ครับผม
เฮ้ยไร้สาระ อันนี้เขาติดมาเฉยๆเออนะครับอ้าวนี่ไม่มีติ๊กเกอร์ไม่ใช่
เขาติดมาเฉยครับเอาอันนี้ไม่มี
Japan
<laughs> อ่า
ไม่ใช่ Japan
เฮ้ยต้องดูงานก่อน
โอ้นะฮะล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ครับผม
Japan Japan นะฮะเราแซวกันเล่นนะครับโอเคครับพี่ปืนเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดีกว่า
เจแปนนะครับ ครับ
เสียง clean ก่อนแล้วกันครับพี่ปืนเดี๋ยวเอาตัวสีแดงเล่น
อ่าเสียงคลีน เอาตัวบนก่อนแล้วกันเอาอะไรเด้งๆดี มาผสมดู
อืม อืม
อื้อหือ
อื้อหือ
เด้งดีจังเลย
กรอบมาเชียวนะฮะ
ครับผม <laughs> มาตัวเก้า ตัวล่างครับ
ว้า ว โอ้โหยโอ้ใช้ได้เลยครับผมเป็นไงบ้างพี่เสียงคลีน
มันก็เด้งๆดีนะ ครับผม เสียงคีนเมื่อกี้เราเล่นแบบสับๆอ่า
อ่าสับ selector กันไป
ถ้าถ้าถ้าแบบเล่นเพราะๆดู อืมถ้าใส่คอรัสไปอีกนิดหนึ่งนะอืม
เฮ้ย โอ้โหเพราะเลยนะโอ้เสียง
อืม
clean เมื่อกี้ที่ผมนั่งฟังดูผมว่ามันอุ่นดีนะ
อืม
นะครับ
ครับผม
ด้วยความที่มันเป็น Alder ด้วยมั้ง
อือฮึ
ปกติที่ที่ที่ผมเห็น Fender Japan มันมันมันจะถ้าแบบรุ่นแบบธรรมดานะมันจะเป็น
ครับผม
base basswood
ครับผม
basswood ส่วนใหญ่นะครับแล้วก็รุ่นสูงๆมันจะเป็นพวกไม้ ash ไปเลยแต่นี่เป็น
อือฮึ
Alder ซึ่งผมไม่ค่อยเห็นเห็นน้อยมากสำหรับ
อืม
Fender Japan มันให้เสียง
ครับผม
character ที่อุ่นนะพี่นะแล้วก็มันดูแบบว่า
ครับผม
sound แบบโบราณโบราณดีอะวินเทจดีนะครับ
อืมก็ตามสไตล์ที่เขาออกแบบมาก็นั่นแหละน่าจะหกศูนย์หกศูนย์หน่อย
เด้งด้วยที่สำคัญมันแบบว่าให้ความรู้สึกที่เด้งเด้งด้วยเดี๋ยวเสียงแตกกันดีกว่าพี่มา
ครับผม ครับผม
ครับผม
เสียงแตกก็ต้อง สไตล์หกศูนย์เลย
อ่าสายหกศูนย์นิดนึงอ่านะฮะเก่าๆนิดนึง
ครับผม
มันมือ
หืมมาเลย
โอ้ย นี่ถ้ามีสายสะพายที่เหวี่ยงแล้ว
<laughs> ครับผม
เหวี่ยงเหวี่ยงหลังแล้ว
เหวี่ยงปุ๊บลอยไปนู่นเลยเรียบร้อย
สองหมื่นกว่าบาทเสียตังค์ไปนะฮะ มันมือดีไหมพี่ตัวนี้
มันมันมันดีครับว่าด้วยด้วยเราที่เราใช้ไดไดน้อยๆแล้วเสียงเสียงเนื้อของตัวกีตาร์มันออกมาเยอะเออออกมาเต็มแล้วก็แบบเออเด้งๆดี
เสียงแตก ครับ มันออกมาเต็มใช่ไหม เออ เย้
น่าจะน่าจะตัวนี้จะมา
อ่า อ่าเอลเอลวิสเอลวิสนะฮะเอลวิสนะฮะ
ประมาณนั้น
เฮ้ยผมว่าเอาไปเล่นพวกแนวแบบเก่าๆอะ
เก่าๆแบบ
rock and roll แล้วแนวแนวพวกว่าร็อกเก่าๆผมว่า
ได้ได้ ครับผม
ดีนะ
เล่นโซโล่เพลงหวานๆก็ได้
อืมอืมไหนสักลองสักท่อนนะพี่
อะไรนะเดี๋ยว <laughs> เพลงอะไรดี
โอ้ นี่เมื่อกี้ไงอีริค คลาปตันไงเออ
อ๋อ
โอ้โหหวาน
อันนี้เสียงแห้งๆนะอืม
อ่า
ถ้าเสียงเปียกๆก็จะเป็นยังไงครับ
มันก็เอาน้ำสาดพี่เอาน้ำสาดน้ำสาดก็เปียกแน่นอน
อ๋อ ใส่ ใส่ delay ให้เขาเรียกเสียง
อ้าว
wet อ่ามีมี wet มีได้
ผมก็เป็นคนตรงไปตรงมาที่เราเสียงเปียกๆนะฮะ เออเฮ้ยผมว่าเพราะดีนะเสียงเปล่าๆนี่คือมันฟังดูแบบว่ามันมันมันมีมวลเสียงที่ค่อนข้างที่จะนวลแบบผมพูดไม่ถูกอ่ะมันต้องมาลองเองอ่ะจริงๆด้วยความที่มัน
ครับผม อือฮึ ครับผม
มันเขาเรียกว่าอะไร รูปลักษณ์หน้าตามันมันดูวินเทจอยู่แล้วมั้ง
ครับผม
เราเลยรู้สึกว่าเสียงมันก็วินเทจตาม
อือฮึ อือฮึ
หรือเปล่าอันนี้ผมเท่าที่ผมสัมผัสนะ
ครับผม
จากเสียงจากการสัมผัสด้วยมือเนี่ยผมว่าใครที่ชื่นชอบแบบ sound เก่าๆกีตาร์แบบเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยแต่อาจจะไม่ถึงขั้นแบบ
อือฮึ
relic นะ
อ่าฮะ
ตัวนี้ผมว่าน่าสนใจเลยทีเดียวแล้วเป็นงาน Japan ด้วย
ครับผม
คืองานทุกอย่างที่เขาประกอบมาไม่มีข้อติเลยดีกว่า
อือฮึ
นะครับเรื่องคอเรื่องอะไรเรื่องการเคลือบผมว่าเขาทำออกมาได้ ละเอียด ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาให้คะแนนกันดีกว่าครับพี่ปืนข้อแรกครับพี่เหมือนเดิมครับรักแรกพบครับให้กี่คะแนนครับพี่
ครับผม ครับผม รักแรกพบเหรอครับ
อืม
รักแรกพบผมให้สิบเลยกันครับ
สิบคะแนนเลย
ครับผม
คิดเหมือนผมเลย
เพราะว่ามันมันเขาเรียกว่าอะไรมันมันสมชื่อรุ่นอะ
ครับ
เออมันแบบหกศูนย์แล้วแบบดูดูไม้มันเก่าๆดูอะไรมันเก่าๆแบบเออ
หกศูนย์ดีอ่ะ อืมนะครับเหมือนไม้แบบว่า
ครับผม
เหมือนไม้แบบไปขุดมาจาก
ไม่ใช่
ป่า <laughs> ไม่ใช่
ไม่
มันเก่าๆเกิน
มันมัน มันมันให้โทนสีแบบเออมัน
เออเขา
มันไม่ได้ขาวเมเปิลมันไม่ได้ขาวไงมันแบบออกออกแบบเหลืองๆเก่าๆครับผมเป็นดีซ่าหรือเปล่าเนี่ย
ออกเหลืองๆอ่ะนะครับนี่ฮะ อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
<laughs> กินเหล้าเยอะกินเหล้าเยอะ
ไม่ใช่สวยสวยสวยครับผม
เฮ้ยมันเหลืองสวยดีด้วยนะมันเหลืองสวยดีเป็นเมเปิลที่สวยมาก
สวยดู มันดูเขาเรียกว่าอะไรมันดูขลังดีเออมันดูขลังดี
เออ อ่ะสิบคะแนนครับรักแรกพบนะครับข้อต่อไปครับเสียง
ครับผม
clean พี่
เสียง clean ครับ
เสียง clean ฮะ
เสียง clean ให้สักเก้าจุดห้าเลยครับ
เออสมน้ำสมเนื้อ
สมน้ำสมเนื้อ
ครับผม
มันมันมันติดนิดนึงที่แบบเอ่ออะไรนะเขาเรียกอะไรนะ บางบางบางแก๊กมันยังไม่ประทับใจเท่าไหร่อ่าแค่นั้นเองสำหรับตัวผมนะ
อ๋อครับครับครับ แต่เอาไปจูนกันได้นะ
จูนกันได้
เพราะอันนี้คือ setup ที่เขา set up คร่าวๆมาจากโรงงาน
ครับผม คร่าวๆครับ
เราสามารถที่จะไปตั้ง ความสูงต่ำของ
ครับผม
ภาคไอของปิกอัพได้
อือฮึ
นะครับก็คือให้ให้ทางร้านเราตั้งให้หรือว่าท่านพอใจในเสียงเดิมแล้วก็ยินดี
ครับผม ครับผม
นะครับ เก้าจุดห้า คะแนนนะครับสำหรับเสียง
ครับผม
clean ข้อต่อไปครับเสียงแตกครับพี่
เสียงแตกเหรอครับ
อืม
เออเสียงแตกผม ต้องให้สิบแล้วมั้งครับ
สิบคะแนน
ครับผมทำไมผมให้คะแนนเยอะทุกคลิปเลย <laughs> เออ
โอ้ เฮ้ยตามความรู้สึกไงเอารู้สึกเออนะครับ
เดี๋ยวน้องมันไม่เชื่อกันโหทำไงเนี่ยแต่ว่าจริงๆก็มันไม่ก็แน่นอนมันไม่ใช่กีตาร์ที่
เฮ้ย จริงๆสิบจริงๆนะฮะ
output แรงอะไรมากมายก็คือตามชื่อมันมันก็ต้องเป็นสไตล์วินเทจแต่ถามว่าวินเทจไหมโอเคมันออกมาเป็น
ครับ
sound ที่ค่อนข้างวินเทจค่อนข้างเด้งค่อนข้างอะไรแต่ว่า
ครับ
ในความรู้สึกส่วนตัวของผมคิดว่าอืมมันเหมาะแล้วที่จะให้สิบ
อืม
อืม
ด้วยความที่ว่าผมนะคือเสียงแตกกับชื่อรุ่นกับสเปค
ครับผม
มัน คล้องจองกัน
ครับผม
คือแบบว่ามันเป็นรุ่นอ่า Traditional หกสิบแน่นอนว่าเออเสียงที่ทำออกมามันต้องคล้ายๆกับยุคนั้นด้วย
อือฮึ ครับผม
ซึ่งตัวนี้มันก็ทำได้ match กับชื่อรุ่นมันอันนี้คือเป็นจุดที่พี่ปืนน่าจะให้สิบคะแนน
ครับผม ครับผม ผมว่ามันกำลังดีแต่ถ้าวินเทจไปแบบเอ้ยผมเคยไปเล่นของเพื่อนแบบที่แบบวินเทจแบบปีเก่าๆจริงๆนะอันนั้นมันวินเทจไปผมอาจจะให้คะแนนน้อยกว่านี้ก็ได้
อ่า อ่า เออ
<laughs> มันมันก็แบบเออแล้วแต่คนชอบแหละอ่า
ใช่ใช่ใช่แต่นี่มันยังมีความ modern อยู่อ่านะครับ
ครับมันยังมีความ modern
สิบคะแนนครับผมข้อนี้นะฮะข้อสุดท้ายครับผม
ครับผม
คุ้มราคา
ครับผม
อ่าให้กี่คะแนนพี่
ต้องก็ต้องให้สิบแล้วครับ
สิบคะแนนแน่นอนนะครับ
ปูมาสักขนาดนี้ต้องให้สิบแล้วครับ
อืม นะครับลองปูมาคะแนนนี้ให้ห้าสิ
อ
คอยดูคอยดู
ืม
นะฮะแม่สิบคะแนนครับคุ้มราคาถามว่าคุ้มราคาไหมสำหรับผมที่เป็นคนนั่งฟังเมื่อกี้คุ้ม
ครับผม ครับผม
นอกจากสวยงามแล้วเสียงถ้าใครเป็นคอวินเทจผมว่าตัวนี้ไม่ผิดหวัง
ครับ
แล้วที่สำคัญเรา แถมกระเป๋า
มี ครับผม
นะครับ
ปลาเก๋า
ปลาเก๋าครับเอาไว้นึ่งน้ำปลาแล้วนึ่งมะนาวทุย
<laughs> กระเป๋า
กระเป๋านะฮะ
เป็น soft case
เดี๋ยวเรา
ของ Fender อ่ะ
อ่าเป็น soft case ของของ Fender นะครับแถมให้ด้วยนะครับนะครับแล้วก็ข้างในก็จะมีใบทรงใบ
ครับผม
cer
อือฮึ
อะไรไซส์ที่แถมให้อีก
อือฮึ
นิดหนึ่งนะครับแถมให้อยู่แล้วนะครับ
ครับผม
คุ้มแน่นอนครับสำหรับ Fender Japan ลองหาซื้อมาใช้ดู หรือว่าใครที่กำลังรอคอย
อือฮึ
Fender Japan ปีเก่าๆ
อือฮึ
ตัวนี้นะครับไม่ผิดหวังแน่นอน
ไม่ผิดหวังเลย
สองหมื่น กว่าๆเอง
เออ
เออนะฮะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนยังไงครับใครที่อยากเข้ามาลองก็เชิญได้ที่
ครับผม
Musicarms
ครับผม
ทุกสาขานะครับลองเข้ามานั่งเล่นได้ทั้งวัน
อือฮึ
ครับผมแล้วก็คลิปหน้านะครับกลับมาเจอกับพวกเราเช่นเคยการรีวิวสินค้าวันนี้พวกเราสองคนลาไปแล้ว
ครับผม ครับ อือฮึ ครับ
อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะ เติร์ดเติร์ด อุ้ย
Music Arms.